สวัสดีครับผมฝาง CPUMe นะครับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาจัดสเปคคอมพิวเตอร์ในงบ 25,000 บาทครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าถ้าเรามีเงิน
Okay.
25,000 เนี่ยเรากำเงินแล้วเราไปซื้อคอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะได้สเปคไหนมาใช้งานนะครับผมเน้นย้ำอีกรอบนะครับว่าในการจัดสเปคของผมเนี่ยผมจะพยายามหาของที่มันสามารถซื้อได้ในปัจจุบันนี้นะครับก็คือในช่วงต้นปี 2022 นะครับคือเรากำเงินเข้าร้านปุ๊บหรือว่ากำเงินไปซื้อในออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยคือต้องซื้อได้ในตอนนั้นเลยนะครับจะไม่มีการรอของอะไรนะครับเน้นย้ำอีกรอบนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่างบ 25,000 บาทของเราเนี่ยเราจะได้เซตไหนมาใช้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับจริงๆถ้างบ 25,000 ถ้าเราจัดในช่วงปีหรือว่า 2 ปีก่อนนะครับเราก็จะได้สเปคที่ค่อนข้างที่จะอยู่กลางๆเลยเนาะแบบแรงเลยนะครับแต่พอมาในปีนี้นะครับอะไรอะไรที่มันค่อนข้างจะแพงเนี่ยมันก็เลยทำให้เราต้องจำกัดงบนะครับต้องเก็บเงินต้องพยายามซื้ออุปกรณ์ชิ้นอื่นๆเนี่ยให้มันถูกที่สุดเอาไปลงใน CPU เอาไปลงในเมนบอร์ดต่างๆนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยหาของค่อนข้างที่จะยากมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นละในคลิปนี้นะครับยังไงซะงบ 25,000 ที่ผมคิดไว้นะครับ CPU ต่ำๆเลยเนี่ยเราก็จะได้แค่เป็น i3 นะครับไม่สามารถแบบไปถึง i5 ได้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกินงบเรานะครับโอเค i3 ที่ผมคิดไว้ก็จะเป็น i3 Gen 12 นะครับเดี๋ยวเรามาหากันเลยเนาะนี่จะเป็น i3 Gen 12 ดูซิว่าจะมีตัวไหนให้เราดูบ้างนะครับเท่าที่ผมดูนะผมก็จะเห็นแค่ตัวเดียวนะครับก็คือจะเห็นแค่ตัว i3 12100 นะครับเฉยๆเนาะไม่มี F นะครับตัวเนี้ยราคามันค่อนข้างจะแพงเลยเนาะจะอยู่ที่ 5,290 นะครับแต่ว่าถ้าใครหาตัว F ได้นะครับหาตัว 12100F ได้เนี่ยก็เอาตัวนั้นก็ได้นะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะดีหน่อยเนาะเผื่อบางทีแบบการ์ดจอเรามีปัญหาอะไรเนี่ยตัวเนี้ยมันก็ยังสามารถเปิดใช้ได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะจัดตัวนี้ลงไปเลยนะครับก็คือ i3 12100 นะครับลงไปเลยนี่ก็เป็นสเปคคร่าวๆของเขานะครับของตัว i3 12100 ก็ในปีนี้ผมก็พยายามจะพาจัดสเปคที่มันเป็นตัว gen ใหม่ๆนะครับผมจะไม่ค่อยพาจัดที่มันเป็นตัว gen เก่าๆเนาะเพราะว่าแบบเผื่อเราจะอัปเกรดอะไรในอนาคตครับตัวนี้มันจะทำได้ดีกว่านะครับ CPU ตัวนี้นะครับเป็น4 core 8 thread นะครับคือมันก็ค่อนข้างที่โอเคเลยเนาะแรงด้วยนะครับ bus RAM ถ้าเป็นตัว DDR5 จะได้ที่ 4,800 เนาะแต่ว่าถ้าเป็นตัว DDR4 จะได้ที่ 3,200 เพราะฉะนั้นละโอเคได้ละผมก็จะจัด bus RAM ที่ 3,200 นะครับผมเลือกไปแล้วนะครับเป็นตัว Core i3 12100 นะครับเมนบอร์ดเนี่ยผมขอคุมงบหน่อยเนาะไม่รู้ว่าจะมีไหมที่มันแบบราคาถูกๆนะครับขอจัดเรียงโดยราคาน้อยไปมากเลยนะครับเพราะเราต้องการที่มันราคาถูกที่สุดจะเป็นตัวนี้นะครับเป็น Gigabyte S610MH นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเฮ้ยกดผิดจะมาดูสเปคว่ามันใส่ M2 ได้เปล่าจริงๆมันก็ใส่ได้หมดแล้วนะในปัจจุบันนี้นะครับใส่ได้นะครับตัวนี้โอเคค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับราคาถูกด้วยเมนบอร์ดเราก็จะได้ตัว Gigabyte นะครับ Gigabyte H610M H DDR4 นะครับเป็นตัว
Okay.
Rev 1.1 นะครับนี่ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าน่าจะถูกนะครับ 6,950 บาท โอ้โห แค่ 2 ชิ้นเราก็ปาไป 8,000 กว่าบาทแล้วนะครับ ได้มาละ CPU กับเมนบอร์ดได้มาแล้วนะครับ คือผมจะพยายามเอาตัวที่มันใช้ได้แล้วก็ราคาดีที่สุดนะครับ ก็จะได้ตัวนี้แหละ เดี๋ยวการ์ดจอเราจะมาใส่ที่หลังนะครับ Memory นะครับ หรือว่าแรมของเรา เราไปดูแล้วใช่ไหมเมื่อกี้มันสามารถใส่ได้ bus 3,200เลย เพราะฉะนั้นละเราก็จะหา bus 3,200มาใส่นะครับ เพราะว่าในอนาคตด้วยนี่เหมือนเดิมนะครับแรมผมก็จะไม่ได้หาตัวที่มันสวยๆหรือว่าถูกใจอะไรนะครับ ผมจะดูงบเป็นหลักเนาะเพื่อให้เราเนี่ยสามารถเอาเงินเนี่ยไปซื้ออย่างอื่นได้นะครับ เพราะว่าของในปัจจุบันนี้เนี่ยราคามันค่อนข้างที่จะแพงเลย ถูกที่สุดตอนนี้จะเห็นเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัว Panther นะครับ แต่ว่าผมอยากได้ Kingston นะถูกกว่า 100 เอา Panther ดีกว่านะครับ มันก็เหมือนกันเนาะ bus 3,200เหมือนกัน 16 กิกเหมือนกัน 2 แถวนะครับ เอาตัวนี้ดีกว่า ไม่เป็นไรหรอกอยากจ่ายไปละ เพราะว่างบเรามันมีจำกัดนะครับ ตอนนี้11,000แล้วฮาร์ดดิสก์ยังไม่ใส่นะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าตอนท้ายเราจะใส่ได้ไหม ผมจะใส่เป็น M2 เลยนะครับ แต่ว่าจะใส่เป็นแค่ 256 ไปก่อนนะครับ ถ้ามันเพิ่มได้เดี๋ยวเราก็จะมาเพิ่มเป็น 500 นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราใส่ตัว 256 ไปก่อน นี่ Acer นี่แหละ เซตไหนเซตไหนผมก็ใส่แต่ตัวนี้นะครับ มันถูกดี โอเค เคสนะครับ ในส่วนของเคสคลิปนี้จัดค่อนข้างที่จะง่ายเลย เพราะว่าของเนี่ยเราพยายามที่จะคุมงบเนาะ เดี๋ยวถ้ามันเพิ่มอะไรได้เดี๋ยวเรามาเพิ่มทีหลังเนาะ เคสสวยๆ รู้สึกเดี๋ยวจัดเรียงหน่อยจากน้อยไปมากเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เขาเรียงให้เราแล้ว มันก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับ ของเราไม่ได้มีตัว RGB อะไรมากมาย แต่ตัวเนี้ย Aerocool ตัวเนี้ยก็สวยดีนะ มัน 990 บาท ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ ขอเอาเงินไปใส่ในการ์ดจอดีกว่า ดูว่าเราจะได้การ์ดจอตัวไหนนะครับ นี่แหละ Aerocool ตัวนี้นะครับ สวยดี เดี๋ยวมันจะเกินงบเนาะ หรือว่าอยากได้สวยๆหรอเดี๋ยวขอดูก่อน ผมยังไม่ได้ดูอะไรเลยนะครับ ก็เลยเดี๋ยวขอจัดลงไปก่อน ถ้างบมันเหลืออะไรเดี๋ยวเราค่อยมาเพิ่มทีหลังนะครับ power supply นะครับ power supply เนี่ยในเซตนี้มันกินไฟไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นละผมคิดว่า 500 วัตต์เนี่ยน่าจะพอ แต่ว่าจะเหลือตัวการ์ดจอเนาะว่าเราจะได้อะไรนะครับ จริงๆ 500 วัตต์เนี่ยมันก็ขับได้เยอะนะ 3060 อะไรพวกเนี้ยก็สามารถขับได้ 3050 สบายอยู่แล้ว แต่ว่าของพวกนั้นเนี่ยเราคิดว่าไม่น่าจะเอามาจัดใส่ตัวสเปคนี้ของเราได้นะครับ เพราะว่าเราจำกัดงบไว้แค่ 25,000เนาะ ถ้าเราเอาพวกนั้นมาใส่เนี่ยราคามันจะเกินนะครับเดี๋ยวขอสัก 500 วัตต์ละกัน 500 วัตต์ดูดิจะมีตัวไหนให้เราครับ เป็น 80 พัทนะ 500 วัตต์ 80 พัทนี่มีตัว Silverstone นะครับ อันนี้เป็น 80 พัทก็ใช้ได้นะครับ คือดีอยู่ยี่ห้อนี้นะครับ จัดไปเลยนะครับ 1,290 บาท เราจะไม่ให้มันยืดเยื้อนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ได้เกือบครบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 14,800 บาทครับ จริงๆ เราจัดไปแค่นี้เนี่ยคอมเราก็เปิดติดแล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะเล่นเกมอะไรไม่ได้เนาะ แต่ถ้าเอาไปพิมพ์งานอะไรต่างๆเนี่ยก็ใช้ได้นะครับในเซตนี้ แต่ว่าเราต้องเอาการ์ดจอด้วย เพราะว่าเราจะเล่นเกมนะครับ จะมาดูกัน ตอนนี้เราก็ยังเหลืองบอยู่ที่ 10,000 บาทเนาะ ถ้าดูตอนนี้ 1,200 บาทประมาณนี้ที่เราจะเอาไปลงในตัวการ์ดจอของเราค่อนข้างที่โอเคเลยนะราคานี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้สเปคไหนนะครับในตัวงบ 10,000 บาท ดูซิมีอะไรไหมเอแล้วตัว 6500 XT เนี่ยมันราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราขอดูก่อนนะครับ น่าจะ10,000นะ นี่ไงนี่ไง 10,000 พอดีเลยนะครับ 6500 XT ก็เล่นเกมปัจจุบันได้แน่นอนครับ
Okay.
แล้วมันก็อยู่ใน 10,000 ด้วยนะครับ ประมาณหมื่นนิดๆใน 25,000เนี่ยมันอาจจะเกินมานิดนึงนะครับ แต่ว่ามันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานในปัจจุบันนี้เนี่ยคือค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นการ์ดจอใหม่เนาะมันก็เพิ่งเปิดตัวมาเองนะครับ ดูกันว่าเราจะใช้อันไหนนะครับ มี ASRock Power Color นะครับ มี ASUS เนี่ยค่อนข้างที่จะแพงเลยเนาะ มันจะโดดขึ้นไปอีกพันสองพันเลย เราไม่เอานะครับ เราจะคุมงบเหมือนเดิม เพราะเดี๋ยวมันจะเกิน 25,000 ไปเยอะนะครับ เนี่ยก็จะมีแค่ตัว ASRock Radeon RX 6500 XT ตัวเนี้ยมัน 1,500 บาทนะครับ แล้วรุ่นอื่นล่ะ มีไหมเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ จัดเรียงโดย อันนี้แหละ รุ่นอื่นก็มีแค่ตัว 1050 Ti มันค่อนข้างที่จะเก่าแล้วนะครับ ก็เลยไม่อยากจะจัดให้ในสเปคนี้ แล้วมันเก่าบวกกับราคามันเนี่ยมันแพงด้วย มันเกือบหมื่นเลยเนี่ยเห็นไหม8,000 9,000 เลยเนี่ย เราไปเอาตัว 6500 XT เนี่ยดีกว่านะครับเห็นไหมมี 1650 ด้วยนะครับ GTX 1650 ราคาก็อยู่ที่ 1,500 เหมือนกันนะครับ อันเนี้ยก็จัดใส่ได้ แต่ว่าถ้าเราดูจากการเปิดตัวเขาแล้วเนี่ย ตัว 6500 XT เนี่ยจะเปิดที่หลังนะครับ มันจะใหม่กว่า แต่ผมบอกเลยนะครับ 6500 XT เนี่ยดีกว่านะครับ คือเล่นเกมเนี่ยได้ frame rate เยอะกว่า ราคาเนี่ยพอๆกันเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม1,500 บาท ราคาเท่ากันเลยนะครับ แต่ว่าการเล่นเกมเนี่ยตัว 6500 XT เนี่ยจะได้เยอะกว่าประมาณ 20 เฟรมประมาณเนี้ยแล้วแต่เกมนะครับ บางเกมก็ 10 เฟรม บางเกมก็ 20 เฟรมอะไรประมาณเนี้ยก็คือเล่นได้ดีกว่าแน่นอนครับสำหรับตัว 6500 XT เพราะฉะนั้นละในคลิปนี้นะครับผมก็จะจัดตัว 6500 XT ไป ผมอยากลองใช้ตัว ASRock เหมือนกันนะครับ เพราะผมไม่เคยใช้การ์ดจอของ ASRock เลย ผมก็เลยจะจัดตัว ASRock เนี่ยใส่ในสเปคของผมเลยนะครับ นี่สเปคของเราก็จะอยู่ที่ 25,300 บาทเลยนะครับ คือเราได้แค่ SSD 256 กิกเราเพิ่มไหมลองเพิ่มไหมมันก็จะบวกขึ้นไปนิดหน่อยนะครับ จริงๆ เราจบแค่นี้ก็ได้นะครับ เราจบที่ 25,300 บาทก็ได้ มันก็จะอยู่ในงบของเรานะครับ แต่ผมมองว่าถ้าเราจะเอามาเล่นเกมด้วยเนี่ย แล้วเราลงเกมใช่ไหมเกม 2 เกมเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาเนาะ แต่ว่าเราจะเอาไปทำอย่างอื่นด้วยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบากเลยเนาะ แบบไปเก็บพวกไฟล์วิดีโอต่างๆ เอาไปตัดต่องาน แล้วมันต้องเก็บไฟล์ที่มันมีขนาดใหญ่ๆเนี่ย มันจะเริ่มมีปัญหาละ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองดูเพิ่มดีกว่า แล้วเราก็จะกัดฟันนะครับ เพิ่มเงินซื้อนิดนึงนะครับ อาจจะเกิน 25,000 มาหน่อยๆ แต่ถ้าใครอยากจบที่ 25,000 จริงๆเนี่ย ก็จะเป็นเซตเมื่อกี้นะครับ เป็นเซตนี้เลยนะครับ บวกกับตัว M2 แบบ 256 กิกไป ก็คือจบเลยนะครับ 25,000 สามารถซื้อได้เลย แต่ผมอยากขอเพิ่มหน่อยนะครับ เพิ่มเป็นตัว SSD 500 กิกไปเลยนะครับ ดูซิมันจะราคาเท่าไหร่นะครับ แบบถูกสุดนะ 500 แบบถูกสุดเลย ก็จะเพิ่มขึ้นมา1,100เนาะ เราก็จบที่ 26,000 ประมาณเนี้ย ก็ค่อนข้างที่จะโอเคกว่านะครับ เราเอามาใช้งานเนี่ย เราก็อยากใช้ยาวๆเนาะ ไม่ได้แบบอยากจะเปลี่ยนอะไรมันค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับ นี่ถูกสุดอันนี้ผมเรียงตามราคาแล้วนะ ผมก็เลยจะเอาราคาที่มันถูกสุดนะครับ จะเป็นตัว Kingston นะครับ A 2000 นี่ตัวนี้นะครับเป็น M2 เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดมันนิดนึง เพิ่มเข้าไปเนาะเพื่อให้การใช้งานของเราเนี่ยมันใช้งานแบบได้ดีกว่านะครับเนี่ยอันเนี้ยก็ read นะครับ2,200 write ก็ 2,000 นะครับ นี่ค่อนข้างที่จะโอเคเลย จัดใส่เลยนะครับ ตัวเนี้ย Kingston 500 กิกนะครับ นี่เราก็จะจบจริงๆเนี่ยที่ 6,100 บาทนะครับผมขอเพิ่มตัว SSD ขึ้นมาหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวการใช้งานของเราเนี่ยมันจะต้องมีเพิ่มนู่นเพิ่มนี่ตามมาทีหลังนะครับเดี๋ยวเราจะอึดอัดทีหลังได้นะครับหรือว่าใครจะเอางบตรงนี้เนี่ยไปเพิ่มใส่เป็นฮาร์ดดิสก์ก็ได้นะครับฮาร์ดดิสก์1เทราไบต์ก็ได้นะครับอันเนี้ยก็ไม่ว่ากันนะครับมันก็จะราคาเท่ากันเลยนะครับคือมันต่างกันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็จะประมาณ 26,000 นี่แหละหรือว่าใครจะจัดเป็นเหมือนของผมก็ได้นะครับใส่ SSD ไปเลยนะครับ500 กิกผมจะเน้นตรงนี้ดีกว่าเนาะโอเคนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะพอใจเลยนะครับในเซตนี้เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่าเราได้สเปคอะไรไปบ้างนะครับในงบราคา 25,000 บาทนะครับแต่ว่าผมเนี่ยมีเพิ่มอัปเกรดนิดหน่อยนะครับเพื่อให้มันแบบการใช้งานเนี่ยมันดีกว่าเดิมนะครับอย่างแรกเลยนะครับ CPU นะครับเราจะได้เป็นตัว Intel Core i3 Gen 12 นะครับก็คือตัว 12100 ตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยในปัจจุบันนะครับก็แรงครับเล่นเกมเนี่ยคือลื่นมากๆครับตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยเนาะเมนบอร์ดเราก็ได้เป็นของ Gigabyte นะครับ Gigabyte H610M H นะครับโอเคไม่ต้องไปพูดถึงอะไรเยอะแต่ว่าเป็นตัวนี้นะครับ 2,950 บาทนะครับในราคาของตัวนี้ชิ้นที่3นะครับเราจะได้การ์ดจอเนี่ยเป็นของ ASRock นะครับ ASRock AMD Radeon นะครับ 6500 XT ครับค่อนข้างจะดีเลยเนาะราคาก็อยู่ที่ 15,000 บาทนะครับเล่นเกมเนี่ยคือลื่นแน่นอนครับในปัจจุบันนี้เพราะว่าเขาก็เพิ่งมีการเปิดตัวออกมาด้วยนะครับคือใหม่นะครับใหม่แบบสดๆเลยนะครับในตัวการ์ดจอตัวนี้แรมนะครับแรมผมก็ได้เป็นของ Panther นะครับ Acer Panther 16 GB นะครับ bus 3,200 ใส่กับตัวเนี้ยได้แน่นอนครับคือตัว CPU ของเราเนี่ยเขาจะสามารถดัน bus ได้แค่ 3,200 นะครับเกินเนี้ยก็ไม่ได้เนาะแต่ว่าถ้าเราอยากได้ที่มันเกินนี้เนี่ยเราก็จะต้องไปใส่ตัว DDR5 นะครับคือมันจะราคาแรงโดดขึ้นไปอีกนะครับแต่ว่าเราใส่ตัวเนี้ยก็พอแล้วเนาะเราไม่ได้ทำอะไรเยอะอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราจะคุมงบด้วยนั่นเองชิ้นที่5นะครับที่เราได้มานั้นก็คือจะเป็นตัว SSD ครับ SSD เนี่ยผมถ้าเป็นเซ็ต25,000นะเราจะได้แค่ SSD 256 กิกนะครับตัวเนี้ยจริงๆก็พอแล้วนะครับในตัวเซ็ต25,000ถ้าไม่ได้ใช้งานอะไรหนักมากมายนะครับก็จะได้แค่เป็นตัวนั้นนะครับที่ผมดูไว้ใช่ไหมจะเป็นตัว Acer 256 กิกนะครับตัวนี้ราคาก็ 1,290 บาทครับค่อนข้างจะดีเลยนะครับตัวนี้ Acer ตัวนี้นะครับแต่ว่าผมเนี่ยจะเพิ่มงบนิดหน่อยนะเพิ่มงบ 1,000 บาทเนาะให้มันเนี่ยได้ตัว SSD 500 กิกไปเลยครับเผื่อแบบใครอยากลงเกมอะไรเยอะๆก็ลงไปเลยนะครับคือเล่นได้แบบยาวๆนานๆแน่นอนหรือว่าถ้าใครจะเอาไปทำงานด้วยนะครับต้องการที่จะเก็บไฟล์อะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเราก็ใส่เป็นตัว Acer ตัวเนี้ย256 กิกเนี่ยไปเลยนะครับแล้วเราก็ไปเพิ่มตัว hard disk 1 TB เข้าไปนะครับราคามันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละประมาณ 26,000 กว่าบาทประมาณนี้นะครับคือบวกลบไม่เกิน 300-400 นะครับไม่เกินนี้นะครับชิ้นต่อไปนะครับชิ้นที่ 6 ที่เราได้มานะครับก็จะเป็นเคสนะครับเคสเนี่ยผมก็ได้เป็นตัว Aerocool นะครับตัวนี้ครับก็จะเป็นตัวนี้เลยคือมันมีไฟ RGB ตรงหน้าด้วยนะครับโอเคตัวนี้เราจะไม่เน้นเคสเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเราจะคุมงบนะครับ990 บาทค่อนข้างที่สวยเลยนะครับข้างหน้านะครับชิ้นสุดท้ายนะครับที่เราได้มาก็คือจะเป็นตัว power supply นะครับผมก็จะใส่ไปแค่ 500 วัตต์นะครับคือมันพอแน่นอนครับขับตัว i3 บวกกับตัว 6500 XT เนี่ยสบายครับสำหรับ 500 วัตต์นะครับคือเราไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่พออะไรยังไงนะครับตัวนี้เป็น 80 พัทด้วยนะครับเป็นของ Silverstone นะครับคือดีแน่นอนครับราคาอยู่ที่ 26,290 บาทครับโอเค นี่ก็จะเป็นเซต 25,000 บาทของเรานะครับที่เราจะได้มา แต่ว่าผมเนี่ยจบที่ 26,100 บาทนะครับเพราะว่าผมเพิ่มไปด้วยเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับในการจัดสเปคคอมพิวเตอร์นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์คลิปของผมนะครับแล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับทั้ง 2 ช่องทางเลยเนาะผมก็มีทั้งใน YouTube นะครับแล้วก็ใน Facebook ครับทั้ง 2 ช่องทางเลยนะครับมากดติดตามผมให้ถึง 10,000 Subscribe เร็วๆนะครับถ้าถึง 10,000 Subscribe เนี่ยผมบอกเลยนะครับผมมีของแจกนะครับอันเนี้ยผมพูดก่อนเลยนะครับแต่ผมขออุบไว้ก่อนนะครับว่าผมจะแจกอะไรครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ